ชื่อพระนิรันดร์ ทรัพย์ชาวนา ฉายาภัทรวโร ชื่อครูฝึกพระทิพย์สมาจาโร น้อมกราบ ขอบพระคุณพระอาจารย์ทิพย์สมาจาโร ที่แนะนำและสั่งสอนทุกกระบวนการฝึก ระดับการเปลี่ยนแปลงของจิตก่อนและหลัง ก่อนฝึกจิตมักจะไม่สงบ ไม่มีสมาธิ หลังฝึกสภาวะจิตสงบ มีสมาธิในการปฏิบัติและในการฝึก คลิปเสียงต่อไปนี้ เกี่ยวกับการปฏิบัติ ในระยะนี้ได้ปฏิบัติโดยการเดินจงกรม พร้อมด้วยสติและสมาธิ และได้ระลึกนึกถึงภาพพระอยู่เป็นนิจ พร้อมได้ระลึกนึกถึงความตายว่ากายนี้มีแต่ความทุกข์หนอ ถ้ากายนี้ถึงเวลาดับสูญแล้วที่ต้องละสังขารแล้วขอไปสู่พระนิพพาน และก่อนนอนได้ปฏิบัติโดยการนั่งสมาธิ เมื่อจิตสู่สภาวะสงบแล้วได้ระลึกนึกถึงภาพพระ และองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ภาพองค์องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำได้ปรากฏเด่นชัดมาก เมื่อออกจากสมาธิแล้วได้กรวดน้ำแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งที่ได้ติดตามมาแต่อดีตชาติ และเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในชาติภพนี้ ขอให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และได้น้อมนำถวายบุญ แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ และได้หมั่นภาวนาว่าถ้ากายนี้ถึงเวลาดับสูญแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าไปสู่พระนิพพานเทอญสาธุ